สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง White Bear CH นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็วันนี้จะมาในการเปิดแพ็คไอคอน ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็จะมีโอลิเวอร์คาน มีเบคเคนบาวเวอร์ แล้วก็มี เอ่อเอลแบร์นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้สูตรสุ่มเลยนะผมสูตรแรกนะครับผม มาดูแล้วว่าเราจะได้หรือเปล่า กดกดครับผม ไปแล้วครับร้อยทองแรก ปึ๊บ อื้อหือยังไม่ได้นะครับผมกดข้ามไป ใครครับเนี่ย ขายทิ้งไปครับผม ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปลองเริ่มสูตรที่สองเลยนะครับผม สูตรที่สองก็ตามนี้ครับผมกดที่คานแล้วก็ปาดขวาแบบสูตร ที่ยอดฮิตที่คนกำลังทำกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ต่อไปไปเคียงบาร์เบอร์ครับผม ปัดขวาเลื่อนสุดแล้วครับ แล้วก็ตรง skill เลื่อนสุด โอเคครับผมจากนั้นก็กดที่ เอลแบร์ สามครั้งนะครับผม แล้วจากนั้นก็ สุ่มเลยครับร้อยทองมาดูว่าจะได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ ใครก็ไม่รู้ครับผมขายทิ้งไป วันนี้ผมก็มีงบแค่สี่ร้อยทองนะครับผมมาดูกันว่าเราจะออกหรือเปล่านะครับ สูตรที่สามครับผม นี่ครับผมเบสิกเลย ผมไปเห็นในเพจมานะผมบางคนบอกสี่ร้อยทองสองร้อยทองสามร้อยทองออกนะครับผมหรือหนึ่งร้อยทองออก อ้าวไม่ได้นะผมรอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าสี่ร้อยทองผมจะสุ่มได้หรือเปล่า โอเค ต่อไปสูตรสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดเองในสูตรนี้กดแบ็คเคนบาวเวอร์หนึ่งครั้งเอลแบร์หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วจากนั้นก็กดแคนเซิลประมาณสักสามครั้งนะครับผม โอเค จากนั้นกดที่เรวานหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นก็ สุ่มครับผม โอ้ยไอคอนมาแล้วครับผม ขอเป็นแบ็คเคนบาวเวอร์ครับผม แบ็คเคนบาวเวอร์ไม่ก็คานนะครับผม เท้าขวา ผิวสีอย่างนี้ไม่น่าใช่แบ็คเคนบาวเวอร์ใครเอ่ยเอลแบร์ครับผม เอลแบร์นะครับผมได้เอลแบร์มาก็ถือว่าดีครับผมตัวนี้ก็คนนิยมใช้เยอะนะผมหน้าเป้า ก็โหดนะผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับโอเคล็อกไว้เลยครับ อุ้ยออกนะผมสี่ร้อยทอง เดี๋ยวเราไปทำการอัพเลเวลกันดีกว่า ว่าจะโหดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บ เอลแบร์เอลแบร์นี่ครับผมเจอแล้ว หาไปแล้วผม ใส่มือหนึ่งไปเลย เวลเต็มอยู่แล้วผม เลเวลยี่สิบสามเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะตันเก้าสิบห้านะครับ รอครับผมรอครับ โอเคครับผมตันเรียบร้อยครับผม เก้าสิบห้า รวม boost ก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหน ครองบอล เก้าสิบห้า นะครับผม Finishing เก้าสิบหก นะครับผม Picking Power ก็อยู่ในเบาแล้ว Kicking Power ประมาณ เก้าสิบสอง นะครับผมก็ เท้าซ้ายเท้าขวาก็เล่นได้หมดนะครับ ยิงแรงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ส่วน skill เหมือนจะครบ สิบ skill หรือเปล่า น่าจะครบนะครับผม สิบ skill สไตล์การเล่น Go Player นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี